อืมไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวนี่ใหญ่ๆสวยๆเลยครับ park sensor ด้านหน้ามาให้รอบคันนะครับ มีกล้องหน้ามาให้ด้วย โอ้โห คุ้มๆอ่ะ คุ้มๆอะไรใครที่กำลังมองหารถครอบครัวขับสี่อยู่ต้องแนะนำคันนี้เลยนะครับนะเอาง่ายๆว่าใครที่กำลังมองหารถครอบครัวนะครับออปชั่นครบๆนะครับ ผมแนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับนะ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมแล้วนะครับอาร์ตปาทาโร่นะครับศูนย์แปดศูนย์ สี่แปดหก หกห้าเก้าแปดนะครับ วันนี้นะครับผมมีรถปาเจโร่นะที่ปรับสภาพเรียบร้อยนะมานำเสนอนะเป็นรถ Mitsubishi Pajero สองจุดสี่ GT Elite Edition สี่ ดับเบิลยู ดี ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับท่านผู้ชมนะคันนี้เป็นขับสี่เราไปดูรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่ารถคันนี้มันจะสวยขนาดไหน เริ่มต้นจากด้านหน้านะครับ ด้านหน้าของเขาจะเป็นไฟใหญ่หน้าโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะมี Daytime Running มาให้นะครับ มีที่ล้างไฟใหญ่หน้ามาให้นะครับ อืมไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวนี่ใหญ่ๆสวยๆเลยครับ park sensor ด้านหน้ามาให้รอบคันนะครับ มีกล้องหน้ามาให้ด้วย โอ้โห กระจังหน้าของ Elite Edition นะครับ จะเป็นสีดำนะครับทุกนะ ตรงนี้ตัวนี้จะมีชุดแต่ง Elite Edition มาให้ มีโลโก้ Pajero นะครับสปอร์ตนะครับ จะมีในเฉพาะตัว Elite Edition เท่านั้นนะครับ ด้านข้างนะครับ โอ้โห จะมาด้วยล้อแม็กซิ่งนะครับ ขอบ สิบแปด นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้โอ้โห แม็กยอดฮิตเลยนะครับท่านผู้ชมนะจะมาด้วยขนาดยาง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับท่านผู้ชมนะช่วงล่างนี่โคตรสวยนะครับท่านผู้ชมนะไม่รั่วไม่ซึมไม่เยิ้มนะครับ นี่ครับคิ้วนะครับ คิ้วซุ้มล้อนะครับ อยู่ในชุดแต่งของ Elite Edition นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่ะบันไดข้างมีมาให้ราวหลังคานะครับ ตัวนี้จะเป็นหลังคาดำนะครับท่านผู้ชมนะ จะเป็นหลังคาดำตรงนี้ตัวท็อปสุดแล้วนะครับ คิ้วกันศาสตร์ปาเจโร่แท้นะครับในฝาครอบกระจกมองข้างเอกลักษณ์เลยครับอ่าเป็นโครเมียม ไฟเลี้ยวในกระจกมองข้างเป็น แอล อี ดี นะครับ มีกล้องรอบคันนะครับ สามร้อยหกสิบ องศามาให้ มี blind spot มาให้นะครับ ตรงนี้โอ้โหครบเลยนะครับ คิ้วรีดน้ำตัวนอกเป็นโครเมียมนะมือเปิดต่างๆเป็นโครเมียมนะครับ นี่ ภายในสวยๆนะครับ นี่ครับเป็นภายใน two-tone นะครับแผงประตูจะเป็นสีดำตัดสีน้ำตาลนะครับ Elite Edition ต้องเป็นสีน้ำตาลเท่านั้นนะครับ โครงทรงโครงสร้าง body นะครับ สวยนะครับท่านผู้ชมนะ เป็นองค์เป็นอาร์คเดิมทุกจุดเลยนะครับท่านผู้ชมนะ เห็นไหมโอ้โห กิฟแบบกิฟเลยใครที่กำลังมองหารถครอบครัวอยู่นะแบรนด์รองนะครับแต่ออปชั่นครบนะครับแนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับสวยๆนะครับซอกต่างๆนี่เดิมทุกจุดเลยนะครับนี่เห็นไหม นี่ฮะแผงประตูสวยๆนะกิฟเลยอ่าโอ้โห ใครที่กำลังมองหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอน นี่ครับรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับรถแค่ปีสองปีเท่านั้นนะครับเห็นไหม เหมือนเหมือนรถป้ายแดงเลยนะครับเหมือนรถป้ายแดงเลยนะครับท่านผู้ชมตรงนี้เอาอืมระบบเบรกนะครับเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับคู่หน้าคู่หลังนะครับโอ้โหสวยๆคาทรงคาซีสวยงามนะครับท่านผู้ชมนะอืม ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนใครที่กำลังมองหารถครอบครัวอยู่นะครับแนะนำเป็นคันนี้เลยด้านท้ายก็จะมีสปอยเลอร์นะครับสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่สามนี่อยู่ในกระจกนะครับท่านผู้ชมนะนี่ก้านปัดน้ำฝนหลังนะครับคิ้วโครเมียมคาดฝาท้ายนะครับโลโก้ Pajero Sport Elite Edition โลโก้ สี่ ดับเบิลยู ดี All Wheel Drive นะครับท่านผู้ชมนะ park sensor มาให้ด้านหลังอีกสี่จุดนะครับท่านผู้ชมนะโอ้โหฝาครอบนะครับใต้กันชนนะครับเป็นชุดแต่งของ Elite Edition นะมีไฟทับทิมซ้ายขวามาให้นะครับกล้องมองหลัง standard มาให้นะครับฝาท้ายครับเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าโอ้โห เรามาดูกันครับรถเดิมนะเห็นไหม หัวนงหัวน็อตนี่ไม่มีขยับนะครับ เม็ดอาร์คฝาท้ายนี่เดิมๆนะครับนะสวยๆเลยครับเห็นไหมลงบนภาพนี่มีโลโก้บอกนะครับนะ โช้คนี่เป็นโช้คเดิมฝาท้ายเดิมนะครับไม่มีการถอดนะครับภายในห้องเก็บสัมภาระแถวที่สามนะครับฮะมีพื้นที่ใช้สอยนะครับตัวนี้นะครับ ช่องเก็บอุปกรณ์ช่วยเหลือยามฉุกเฉินก็อยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหม จะเก็บพวกแม่แรงพวกบล็อกถอดล้อไว้ตรงนี้นะครับอ่าสวยๆเลยแล้วก็นี่ครับตรงนี้ก็เป็นกล่องเก็บเครื่องมือนะครับตัวนี้จะเป็นชุดซ่อมนะครับยางอะไหล่นะครับนี่ตรงนี้อ่ะเพราะว่ารุ่นนี้นะครับปีนี้จะไม่มียางอะไหล่มาให้จะมีชุดซ่อมยางอะไหล่มาให้แทนนะครับท่านผู้ชมนะ ยังไงล่ะฝาท้ายไฟฟ้านะครับนี่ฝาท้ายไฟฟ้า ด้านซ้ายเนี่ยเหมือนด้านขวานะครับล้อมงล้อแม็กสวยนะครับท่านผู้ชมนะเห็นไหมไม่มีรอยเบียดนะครับยาง บี ยี่สิบสองผสมคาซีสวยนะครับเห็นไหม นี่ครับ แผงประตูก็สวยกริบเลยฮะโหใคร แนะนำเลยรีบๆเลยผมเป็นคนขับไปเยโร่อยู่ผมก็บอกว่าอืมแม่งสวยจริงนะไหมเม็ดองเม็ดอาร์คนี่เรียงเม็ดทุกจุดนะครับไม่มีการตอกเม็ดอาร์คใหม่แน่นอนนะครับตรงนี้ อ๋อ ไป นี่ครับ เหมือนกันครับเห็นไหม สวยนะครับ ประตูเดิมแน่นอนนะครับไม่มีการเปลี่ยนประตูแน่นอนนะครับไม่มีชนข้างซ้ายชนข้างขวาแน่นอนครับนี่ไหม สวยๆครับนะกริบเลย อ่านี่ครับซอกต่างๆนี่ผมกล้าการันตีเลยว่ามันเป็นรถเดิมจริงนะครับเห็นไหม ซอกมันพงบนพับนี่ครับเดิมสนิทเลยนะครับตรงนี้อ่า กล้องสามร้อยหกสิบองศาอ่า blind spot มีครบนะครับท่านผู้ชมนะ ผมกล้าการันตีให้เลยนะครับว่ารถคันนี้สวยจริงนะครับท่านผู้ชมนะ ตรงนี้รถปีใหม่ด้วย รับประกันจากศูนย์ Mitsubishi อีกหนึ่งปีนะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะว่ารถมันยังไม่ครบ ห้า ปีแสนโลนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้นะไป่ะเดี๋ยวเราไปดูใต้ฝาโปรงหน้ากันนะครับว่าผมเปิดฝาโปรงหน้ามาแล้ว ชิ้นส่วนเป็นชิ้นส่วนอะไรเดิมไหมไปดูกันครับท่านผู้ชมนะครับ ผมเปิดฝาโปรงหน้ามาแล้วนะครับ ผมก็จะให้ท่านผู้ชมดูที่หัวน็อตนะครับ หัวน็อตว่าเป็นหัวน็อตเดิมนะครับ อ่า ฝาโปรงหน้าเป็นฝาโปรงหน้าเดิม มีเม็ดองเม็ดอาร์คนี่ครับ เดิมๆทุกจุดนะครับ คานรับไฟหน้าต่างๆนี่เป็นคานรับไฟหน้าขวามี R อยู่นะครับเห็นท่านผู้ชมเห็นไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาเลยคานรับไฟหน้าซ้ายนะครับ ก็จะมี L อยู่นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้นะครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้เป็นรถหน้าเดิมหลังเดิมแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะ บางกรณีนะครับ บางกรณีนะครับท่านผู้ชมนะ รถอ่ะอ่าไอ้คานพวกนี้ท่านผู้ชมสังเกตนะอ่ามันจะมีมี R มี L นะครับ แต่นะครับแต่นะ บางเคสนะบางกรณีนะครับ เขาอาจจะทำสีอ่าทำสีไปเนี่ยคนไม่เห็นเห็นตัว L หรือตัว R นะครับท่านผู้ชมไม่ต้องไม่ต้องสงสัยครับรถไม่ได้เกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะครับรถแค่ทำสีโดยการเคลมประกันนะครับท่านผู้ชมนะ ตรงนี้ชิ้นส่วนอะไหล่นะครับท่านผู้ชมนะ เป็นชิ้นส่วนอะไหล่เดิมนะเทอร์บงเทอร์โบเดิมนะครับ ไม่หอนไม่รั่วไม่ซึมไม่เยิ้มนะครับ ท่อแท้ท่อ cat ยังอยู่นะครับท่านผู้ชมนะไม่มีการตัดท่อ cat ไปขายแน่นอน คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ common rail นะครับมาด้วยพละกำลังนะครับ สองพันสี่ร้อย ซีซีนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า โอ้โห ทั้งแรงและก็ประหยัดอยู่ในคันนี้แน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะ ผมพาท่านผู้ชมนะครับดูในห้องเครื่องเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ เข้าไปดูภายในห้องโดยสารว่าไอ้เจ้า Elite Edition เนี่ยมันมีออปชันอะไรบ้างไปดูกัน ครับท่านผู้ชมนะครับ เห็นไหมภายในห้องโดยสารของ Elite Edition นะจะแตกต่างกว่าพวก สองจุดสี่ จี ที Premium นะครับ เพราะภายในของเขาเบาะของเขาจะเป็นเบาะสีน้ำตาลนะ เป็นเบาะสะท้อนความร้อนนะครับ ตรงนี้เบาะนะครับจะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ โอ้โหเป็นแล้วตรงเบาะนะครับก็จะมีระบบ safety ด้วยนะครับ ตรงนี้ครับ เอส อาร์ เอส Airbag มาให้ตรงนี้นะครับ เบาะไฟฟ้านี้ใช้งานได้ปกติแน่นอนนะครับ นี่มาอ่ะ เรามานี่กันเลย สตาร์ทเลยกันเลยนะครับอ่ะ กุญแจนะครับ เป็นกุญแจ keyless นะครับ มีดอกเดียวนะครับท่านผู้ชมมีกุญแจดอกเดียวนะครับ ตรงนี้อ่ะ เรามาดูกันครับ ตรงพวงมาลัยเนี่ยครับ เป็นพวงมาลัย ทรงสปอร์ตนะครับ อ่า หุ้มด้วยหนังนะครับ นี่หุ้มด้วยหนังเลย ตรงพวงมาลัยก็จะมีmultifunction นะครับ traction control นะครับ Adaptive Cruise Control Paddle Shift นะครับ มีมาครบเลยนะครับ ตรงนี้อ่าตรงพวงมาลัยนี้ก็สามารถรับสายวางสายจากพวงมาลัยได้นะครับ ตรงนี้รับสายวางสายนะครับ speak ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ผ่านพวงมาลัยได้เลยนะครับ หน้าจอนะครับ หน้าจอของเขาเป็นเอ่อ แอล อี ดี แล้วนะครับ นี่เป็น แอล อี ดี แบบนี้นะครับ นี่เห็นไหม รถคันนี้นะครับใช้งานมาแค่ เจ็ดหมื่น สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ บอกเลยว่าใช้งานน้อยมากนะครับ warranty จากศูนย์มิตซูบิชิยังเหลืออีกประมาณ สองหมื่น กว่าโลนะครับท่านผู้ชมนะ ตรงนี้อ่า ระบบนะครับก้านปัดน้ำฝนเนี่ยเป็นออโต้นะครับ เป็นออโต้ไฟใหญ่หน้าก็เป็นไฟใหญ่หน้าออโต้แล้วนะครับ หน้าจอนะครับเป็นหน้าจอ touch screen นะครับอ่ารองรับ เอฟ เอ็ม ได้ เอ เอ็ม ได้นะครับ ตรงนี้ท่านผู้ชมนะ Apple CarPlay Android Auto นะครับ Google Map ได้หมดนะครับ แอร์นะครับเป็นแอร์ออโต้แยกอิสระซ้ายขวานะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราก็จะมีเครื่องฟอกอากาศในตัวรถด้วยนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้นะ ตัวนี้ก็เป็น diff lock นะครับ ตรงนี้อ่า diff lock อ่าอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ก็จะมีช่องเสียบ power outlet นะครับเห็นไหม ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะนี่มีให้นะครับ แล้วผมชอบตรงที่มีที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สายนะครับนะ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกก็มีพนักเท้าแขนช่องเก็บของขนาดใหญ่นะครับ ตรงนี้ ในช่องนี่เห็นไหมกว้างๆนะครับกว้างๆอ่าฮะ ที่วางแก้วนะครับ ตรงนี้ โหมดต่างๆครับ นี่ก็เป็นโหมดขับสี่นะครับอ่าจอยสติ๊กโหมดขับสี่นะโหมด safety ก็มีโหมดลงที่ลาดชันนะครับ โหมดขรุขระตรงนี้นะครับตึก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 อ่าฮะตรงนี้นะ แล้วก็พวก ตัวเนี้ยบอกเลยว่าระบบ safety ของเขาอะจะ มาเพียบพร้อมเลยครับ ท็อปกว่าขับสองนะครับชมนะตรงนี้ผมบอกเลยว่า คุ้มๆอ่ะคุ้มๆอะไรใครที่กำลังมองหารถครอบครัวขับสี่อยู่ต้องแนะนำคันนี้เลยนะครับนะตัวนี้ก็เห็นไหมตัวนี้เป็น rain sensor นะครับ ตัวนี้เป็นกล้องหน้านะครับ ตรงนี้กระจกมองหลังนี่เป็นกระจกตัดแสงนะครับทุกนะผ้าหลังคานี่กริบๆเลยไม่มีรอยนะครับ ม่านบังแดดเนี่ยครับมีกระจกนะมีไฟนะครับ ซ้ายขวา สวยๆสวยๆเลย เอาง่ายว่าผมก็ขับปาเจโร่อยู่ผมรู้เลยว่า ขับสี่เนี่ยมันท็อปสุดแล้วตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะ เครื่องทรงเครื่องเสียงนี่ดังกระหึ่มเลยนะครับผมชอบเลยตึบๆเลย เป็นสเตอริโอ surround เลยนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ เอาง่ายว่าหน้าจอเนี่ยยังใช้งานได้ปกตินะครับ ยังสัมผัสได้ปึ๊บปึ๊บเลยนะครับ เห็นไหม นี่นะไปได้ อ่า Google Map อย่างที่ผมบอกไปฮะครบครบนะครับ ครบครบเลยนี่ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีกล้องอ่าสามร้อยหกสิบองศานะครับ กล้องหน้ากล้องหลังนะครับ มีครบเลยไหมนี่เห็นไหม อ่าใครที่กำลังมองหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะเข้าไปนั่งห้องสั่งแถวที่สองแถวที่สามกันดีกว่านะครับว่า เฮ้ยไอตัว Elite เนี่ย Edition ขับสี่เนี่ยมันมีออปชันอะไรบ้างไปดูกันครับท่านผู้ชมนะปาเจโร่นะครับปาเจโร่นะครับเขาจะสไลด์เบาะไม่ได้นะครับนะเขาจะเป็นแบบลักษณะนี้นะครับ เบาะเขาจะดีดมาลักษณะนี้นะครับอ่าตรงนี้ อ่าผมต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะว่า เบาะมันไม่สามารถสไลด์ได้นะครับ ผมเข้ามานั่งแล้วนะครับโอ้โห เบาะนิ่มมากเลย นิ่มมากเลยนะครับ นี่ สิ่งอำนวยความสะดวกพนักเท้าแขนนะครับ ช่องวางแก้วนะครับ นี่โอ้ดูสปอร์ตขึ้นนะครับ เพราะว่ามีถาดรองตรงนี้นะครับ โอ้โห ช่องวางแก้วตรงแผงประตูมีให้อยู่แล้ว ซองเก็บเอกสารมีให้อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ โอ้โห ครบๆเลยนะครับ แล้วนะครับ นี่แอร์นะเป็นแอร์ราวสามแถวแล้ว ตรงนี้เห็นไหมโอ้โห มีทีวีให้ด้วย ผมบอกเลยว่าท็อปสุดในบรรดารถครอบครัวนะครับนะนี่ท็อปสุดเลยนะหน้าจอเนี่ยสามารถอ่าลิงก์กับหน้าจอตรงหน้าจอด้านหน้าได้นะครับนี่เปิดเลยครับนะ ครบๆเลยนะครับคุณผู้ชมนะ อืมใครที่มองหาอยู่นะครับรีบเลยครับรีบจับจอง แล้วก็ด้านนี้ครับอ่าอิเล็กทรอนิกส์นะครับนี่ก็มีแปลงไฟรถยนต์นะครับเป็นไฟบ้านนะครับแล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้สองช่องตรงนี้อืมครบเลยอ่ะท่านผู้ชมนะ เป็นรถครอบครัวพร้อมลุยนะพร้อมลุยเลยอ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมจะสาธิตการขึ้นลงห้องโดยสารแถวที่สามดีกว่านะครับ ง้างเบาะไปปุ๊บเบาะดีดลักษณะนี้เราเหยียบบันไดข้างนะครับ ก้าวเข้ามานั่ง ก้าวเข้ามานั่งแล้วครับ หลังตรงกันนะครับ เบาะปรับได้นะครับอ่าท่านผู้ชมอาจจะงงนะครับว่าปรับยังไงนี่ครับมันมีเชือกดึงตรงนี้นะครับเห็นไหมเราดึงนะครับแล้วก็มามันก็จะไปลักษณะนี้ครับอ่าไปแล้วครับท่านผู้ชมนี่เห็นไหม ผมเข้ามานั่งแล้วนะครับขึ้นง่ายนะครับเข้ามาแล้ว headroom ผมเหลือ legroom ผมเหลือนะครับเข้ามาแล้วไม่รู้สึกอึดอัดนะครับนี่แอร์แถวที่สามนะครับครบครบก่อนจบคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะเอารถคันนี้ขึ้นหอยให้ท่านผู้ชมดูช่วงล่างนะครับแล้วก็พาท่านผู้ชมไป test drive นะครับดูซิว่าเอ้ยโหมดขับสี่ใช้งานปกติไหมโหมด paddle shift ใช้งานปกติไหมไปไปดูกันครับท่านผู้ชมนะครับก่อนที่ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไป test drive นะครับไปโดดขอบสะพานเดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างของเอ่อ Mitsubishi Pajero สองจุดสี่ นะครับ จี ที Elite Edition สี่ ดับเบิลยู ดี ปี สองพันยี่สิบสอง กันนะครับว่าช่วงล่างมันจะสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับเริ่มต้นจากด้านหลังก่อนนะครับเห็นไหม ท่านผู้ชมนะครับไม่ต้องตกใจนะครับเพราะตั้งแต่รถปี สองพันสิบแปด ขึ้นมานะครับ Pajero จะไม่มียางอะไหล่ให้นะครับจะเป็นชุดซ่อมยางอะไหล่ให้มาให้แทนนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่ะ มาดูกันแหละช่วงล่างด้านหลังนะครับจะเป็นโช้คนะครับโช้คคู่หลังพร้อมสปริงคู่หลังนะครับอ่าผมจะให้ท่านผู้ชมดูโช้คนะครับอ่ามันไม่รั่วไม่ซึมนะครับมันอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับสปริงเนี่ยก็เป็นสปริงเดิมนะครับที่ติดมากับรถนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่ะด้านหลังนะครับของเขาก็ มีชุดเหล็กกันโคลงมาให้นะครับชุดเหล็กกันโคลงพร้อมกับสกรูเหล็กกันโคลงด้านหลังเนี่ยฮะเอาไว้กันการโคลนเคงนะครับของช่วงล่างด้านหลังนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้นะแล้วคันนี้นะครับ เป็นขับสี่มันจะมี diff lock แล้วนะครับท่านผู้ชมนะจะมี diff lock แล้วนะเราไปดูช่วงล่างด้านหน้ากัน ช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยผมก็จะให้ท่านผู้ชมดูบูชปีกนกบนบูชปีกนกล่าง ยางหุ้มเพลานะครับลูกหมากปลายแหลกลูกหมากกันโคลงหน้านะครับเห็นไหมท่านผู้ชมดูนะครับมันไม่ฉีกไม่ขาดนะครับไม่เยิ้มด้วยจระบีนะครับผมบอกเลยว่า ช่วงล่างด้านหน้านี่ก็ถือว่าโอเคพร้อมใช้งานโช้คหรือสปริงต่างๆก็ พร้อมใช้งานนะครับเพราะเป็นโช้คเดิม standard นะครับท่านผู้ชมเนี่ยอ่า สวยๆนะครับช่วงล่างดี บอกเลยว่าช่วงล่างไม่มีปัญหาแน่นอนครับไป เดี๋ยว เราไปโดดคอสะพานกัน ไปดูซิว่าโหมดขับสี่ใช้งานยังไงนะครับ โหมด Paddle Shift ใช้งานยังไง เครื่องเกียร์จะกระตุกไหม ไปดูกัน ครับท่านผู้ชมครับ เราไป test drive กันเลยนะครับ ว่าช่วงล่างมันจะดีเหมือนที่ผมพูดไหมนะครับนะ ก่อนอื่นเลยนะครับ โดดคอสะพานก่อนเลยนะครับ คันนี้นะครับเป็นเครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซีนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะครับ ทั้งแรงทั้งประหยัดเลยนะครับท่านผู้ชมนะ อัตราเร่งดีนะครับ ว่าผมก็ใช้ปาเจโร่อยู่เหมือนกันนะครับนี่ครับช่วงล่างนะครับ อ่า บอกเลยว่าถือว่าโอเคเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ ฮะ เอาง่ายว่านิ่มอ่ะนิ่มโดดคอสะพานลงมาแล้วนะครับ ไม่ดึงซ้ายดึงขวานะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่าช่วงล่างนี่ถือว่าดีเลยนะครับ อ่าเลี้ยวนี่ไม่ดังแน่นอนนะครับเลี้ยวไม่ดัง พวงมาลัยนี่ rack ต่างๆนี่ไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนนะครับ ตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวลองดูการใช้ Paddle Shift นะครับ Paddle Shift ก็เหมือนกับตัว Fortuner นะครับ ตรงนี้ก็จะมีบวกลบนะครับ ตรงนี้อ่านี่ครับหกนี่ฮะนะ ตัวนี้ ลดได้นะครับตรงนี้อ่ะ นี่ฮะอ่าปกติเลยนะครับ Paddle Shift ใช้งานได้ปกตินะครับ ตรงนี้ นะครับนะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูโหมดการใช้ขับสี่โหมดขับสี่ก็เหมือนกับ Fortuner เหมือนกันไม่ต้องจอดรถนะครับ ปรับเลยครับ ปุ๊บอ่า โหมดขับสี่นะครับ มันก็จะแสดงที่หน้าจอนะครับ ตรงนี้นะ มันก็จะพริบเหมือนกันนะครับ อ่า ตอนนี้คือโหมดขับสี่ทำงานแล้วนะครับ สี่ เอช นะครับทำงานนะครับ จับแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราเลิกใช้นะครับ เราก็บิดกลับมามาเป็นโหมดขับสองมันก็จะพริบนะครับ ตรงนี้นะเอาง่ายว่าใครที่กำลังมองหารถครอบครัวนะครับออปชั่นครบๆนะครับ ผมแนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับนะเดี๋ยวเราไปวางราคากันเลยดีกว่านะครับ ว่าวันนี้ ผมจะเอามาขายเท่าไหร่ แล้วก็จะมีโปรโมชั่นอะไรให้ท่านผู้ชมบ้าง ผมบอกเลยว่าตอนนี้โปรโมชั่น ที่ร้านของเรานะครับ จุกๆเลยนะครับ จุกๆเลยนะครับไปฟังราคากัน ครับท่านผู้ชมนะครับ ผมพาท่านผู้ชมนะครับ ดูรถรอบคันแล้ว test drive แล้วดูช่วงลงช่วงล่างเรียบร้อยแล้ว เรามาฟังราคากันว่าวันนี้ผมจะเอา Mitsubishi Pajero สองจุดสี่ GT Elite Edition นะครับ สี่ ดับเบิลยู ดี ปี สองพันยี่สิบสอง มาขายเท่าไหร่ วันนี้ผมมาขายในราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับ ตอนนี้นะครับโปรโมชั่นหนักๆเลยนะครับ รับดอกเบี้ย หนึ่งจุดแปดเก้า นะครับ สี่ ปีตลอดอายุสัญญา สี่ ปีนะครับ แต่ท่านผู้ชมต้องดาวน์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชมนะหรือท่านผู้ชมจะฟรีดาวน์บัตรประชาชนใบเดียวก็ตามเงื่อนไขของไฟแนนซ์ สี่จุดสี่เก้า นะครับ เจ็ด ปีฟรีดาวน์นะครับ คิดจะออกรถคิดถึง Art Big Car นะครับ ก่อนจบคลิปนี้นะครับ ผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับ ว่าคลิปหน้าผมจะเอารุ่นไหนมานำเสนอ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com